สวัสดีค่ะ Socialcam นะคะคุณตี๋ The Voice นะคะ มากับเพื่อนนะคะ ไม่ใช่คุณแม่นะคะ อันนี้เพื่อนหรือแม่คะ
แม่ครับ
เป็นแม่นะคะ ไม่ใช่แฟนกันนะคะ ไม่ใช่ พี่บอกว่าไม่ใช่ สีผมสวยไหม
โอ้สีสวยมากสีทองแดง
สี
เป็นยังไงบ้างสงกรานต์ไปเที่ยวไหนมาครับ
สงกรานต์กลับบ้านที่ใต้ครับ
แต่พี่แจ็คเห็นเขายังอยู่บางทีอยู่บนคอนเสิร์ตสยามสแควร์
อ๋อ สงกรานต์สงกรานต์อยู่ Music Six ครับ
มาถึงวันที่10
รู้สึกสิ
รูสใช่ ปีหน้าพี่แจ็คจะจัดสงกรานต์นะคะ คนไหนมีทีมมาเต้นมาอะไรหน้าร้านเลยค่ะ แล้วจัดชุดใหญ่นะคะ มีโคโยตี้ผู้ชายเต้นถอดกางเกงในกันนะคะ
แต่ว่าก่อนไปก่อนอยู่สงกรานต์ต้องมาตัดผมก่อน เพราะว่าผมเปียกก็ยังเป็นทรงอยู่
แต่ตัวคุณตีเนี่ยจะใส่กางเกงในตัวเดียวนะคะ เอาใครใส่2ตัวบ้างวันนี้
โอเค
ก็ใส่ตัวเดียวนะคะ ก็มางานนะคะ เดี๋ยวพี่จะจัดงาน 13 14 15 จัดหน้าร้าน
ค่ะนัดกันปี
ตอนนี้
ไม่
หน้า
เขากำลังฮิตนะฮิตเต้นที่ว่า cover ที่เป็นเพลงแบบเต้นกันเป็นแก๊งอ่ะ
ตัดผม ไม่ตัดผม
เหมือนงานบวชเงี้ยเหรอ
เต้นกันเป็นหมู่เหมือนงานบวชเต้นกันเป็นกลุ่มๆอ่ะ เต้นพร้อมกันเข้าจังหวะไง เขาเต้นกันนะ ปีหน้าถ้าวงไหนคนไหนสนใจพี่เลี้ยงนะคะ มาเต้นแล้วได้ตังค์ด้วยพี่จ้างนะคะ
จ้างเลยเหรอ
จ้างสิ เต้นมาปุ๊บให้เงินค่ารถอีก200
เอานัดเลยนะนัดเลยนะ นัดเลยนะหาตังค์นะ
มานะเดี๋ยวจัดให้อาหารเหล้าเบียร์
โอเค
แล้ววันนี้คุณตีมาตัดผมนะวันนี้นะเอาพาเพื่อน
มานะครับ
ค่ะ
กันสมัยเรียน
เพื่อนค่ะเพื่อน
เพื่อนสมัยเรียนกี่ปีแล้วลูก
10 ปี
10 ปี
ตั้งแต่ร้านแรกจนถึงร้าน Phoenix ร้านนี้นะครับ
ใช่อันนี้ตัดกันมานานมากตั้งแต่ร้านแรกจนอยากถึงร้านนี้เลยค่ะ แล้วก็น้องเขาก็เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนหนังสือนะคะ ก็วันนี้มาทำสีผมด้วยนะ ฝากบอกผลงานเลยมีอะไรบ้างคะตอนนี้ งานวัดงานโกนมาร้องเพลงตรงไหนให้เพื่อน
ตอนนี้ก็หลักๆก็ร้องง่ายที่สุดก็ไปเจอกันที่ร้านแซกโซโฟนครับ ถ้าชอบฟังแจ๊สนะฮะถ้าชอบฟังป๊อปก็เจอกันที่ Music Six ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับ
พฤหัสแล้วก็อาทิตย์โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นฝากคุณตี The Voice ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
โสดด้วยนะ